พ่อใหญ่นูญ พากินพาเที่ยว
ไปทางบ้านเรา
วันนี้จะพา
ปกติเราเรียนไหน
ข้ามแม่น้ำโขงตรงสะพานมิตรภาพไทยลาว
ทางนี้ไป ลาวทางเวียดนามทางซ้าย
มุกดาหาร สวรรณเขตนะครับ ข้ามฝั่งลาวตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปที่ เวียดนามกลางนะครับ ให้
ฝั่งลาว
ติดตามชมกันเลยนะครับ
น้ำ
ที่แรกที่เราไปถึงนะครับ ก็จะเป็นที่วัดเทียนมู่นะครับ วัดเทียนมู่ก็อยู่ที่เมืองเวนะครับ เวียดนามกลางนะครับ ก็จะเดิน ตามไกด์เข้าไปนะครับ เราก็จะพบรถออสตินนะครับ ที่มีประวัติว่า หลวงจีนนะครับ กลับมา แล้วก็เผาตัวเองประท้วงรัฐบาลตอนนั้นนะครับ อันนี้จะมีประวัติที่น่าสนใจ
อเมริกาเขาเข้าแหล่งน้ำเยอะ มันไม่เหมือนถนนหนทางสวยงามอย่างเงี้ย ในสมัยแต่ก่อนหลังจากสงครามก็คือเวียดนามเสียหายไปพังไปหมดเลย ทำให้เวียดนามก็ต้องรักษาสุขภาพ จากที่ฝนเหลืองที่ปอด
ระหว่างทางไกด์ก็จะบรรยายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับประวัติ ของ เวียดนามอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าเขาก็เทรนมาดีนะครับ ก็มาถึงที่เวียดนาม ที่เมืองดานังนะครับ ก็มาชมชายทะเลนะครับ เดินลงมา หลังจากเข้าที่พักนะครับ ที่ชายทะเลของเมืองดานังนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแสงสีนะครับ แสงสียามเย็นของ ชายทะเลดานังกับตึกสวยๆนะครับ ที่นี่ก็เจริญมากพอสมควรนะครับ เป็นเมืองที่ น่าจะเจริญเป็นอันดับ สองสาม ของ เวียดนามแล้วนะครับ มีชายหาดที่ ยาวมากหลายสิบกิโลนะครับ สวยงาม น่ามาเดินเล่นแล้วก็ชม ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ มีร้านค้านะครับ มีร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่ม มีอาหาร มีดนตรีนะครับ ริมชายหาดนะครับ สนนราคาก็ไม่แพง นะครับ ไม่แพงก็คล้ายๆบ้านเราเนี่ยครับ ก็ที่นี่ก็จะมี ให้ใช้เป็นเงินดองนะครับ เงินดองก็ประมาณ หกร้อย ดองต่อหนึ่งบาทเรานะครับ แต่บางแห่งก็รับเป็นเงิน สกุลบาทของเรา นะครับ แต่ว่าก็ถ้าจะให้ดีเพื่อไม่เสียเปรียบก็ขอให้แลกเป็นเป็นเงินดองดีกว่า นะครับ จะได้ ใช้จ่ายได้ง่ายและสะดวก เพราะว่าถ้าเป็น ชาวบ้านทั่วๆไปก็อาจจะไม่ได้รับเงินบาทเรานะครับ แต่ก็ใช้ได้บางแห่งนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ มองมุมมองจากที่ โรงแรมที่พักนะครับ จากที่พักเราก็ มองเห็น ชายหาดชายทะเลที่สุดหูลูกหูลูกตานะครับ สวยมากนะครับตอนเช้า นะครับ อันนี้จะเป็นมองลงมาที่ถนนนะครับ ถนนหนทางของ เมืองดานังก็ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญมากๆเลยนะครับ เป็นเมืองที่เจริญมากนะครับ รถราก็ เยอะนะครับ นี่เป็นบรรยากาศร้านอาหารยามเช้าก็ถือว่าดีมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดิน ข้ามถนนหน้าโรงแรมไปที่ ชายหาดดูนะครับ ชายหาดเมือง ดานังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรายที่ขาวนะครับ ละเอียด นุ่มเท้าดีนะครับ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เดินมาชม บรรยากาศอันนี้ก็จะมีเป็นเตียงผ้าใบ จัดให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมบรรยากาศจิบ เครื่องดื่มเย็นๆ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ได้นะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ก็จะมีให้นั่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้าผู้คนก็เดินมาชม ชายหาดกันเยอะพอสมควร เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวนะครับ วันหยุดนะครับ ชาวไทยก็มาเที่ยวเยอะ ชาวเวียดนามก็คงจะมาเที่ยวเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าชายทะเลช่วงนี้ช่วงประมาณ เดือนกุมภายังไม่ใช่หน้าที่จะต้องเล่นน้ำได้นะครับ แต่ว่าก็มีบางส่วนก็ลงไปเล่น แต่ก็บอกว่าคลื่นมันยังแรงอยู่นะครับ ก็คงประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ถึงจะเป็นช่วงที่พีคสุดนะครับ ที่สามารถเล่นน้ำ แล้วก็จะสวยกว่านี้มากๆ ไกด์บอกนะครับ อันนี้บรรยากาศชายทะเล นะครับ ผู้คนก็ออกมา ชมวิวแล้วก็มาวิ่งเล่นมาเดินออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นทะเลที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานะครับ ก็ อยากจะให้มาเปิดหูเปิดตามาชมกันนะครับ การบรรยายก็อาจจะ <coughs> ไม่คล่องนะครับ แต่ว่าก็ให้เน้นบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นมือใหม่ด้าน การนำท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้มาชม อันนี้จะเป็นช่วงช่วงแรกนะครับ ที่จะนำเสนอนะครับ ก็คงจะมี ช่วงอีกหลายๆคลิปนะครับ ที่จะนำเสนอให้พวกเราได้ติดตาม เพื่อเป็น ข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่จะนำเที่ยวนะครับ ก็เที่ยวเวียดนามก็จะมีทั้งเวียดนามใต้ เวียดนามกลาง เวียดนามเหนืออะไรต่างๆ ก็จะเป็นข้อมูลให้พวกเราได้ ประกอบการตัดสินใจที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตอนเช้าๆนะครับ ทั้งช่วงเย็นก็จะสวยนะครับ นี่ผู้คนก็จะมาถ่ายภาพกัน นะครับ มีแต่คนสวยๆงามๆครับผม หมดครับวันแรกติดตามตอนต่อไปครับ